เมื่อตื่นแล้วต้องรีบเชื่อมต่อกับภายใน มีสติและสมาธิ อาจจะไม่ถึงขั้นที่ทุกคนจะต้องมานั่งเชื่อมต่อ higher self ตัวเอง เริ่มต้นอ่ะ คุณต้องฝึกสติของตัวเองให้ได้ก่อน ฝึกสติเนี่ยมันคือทุกสิ่งแล้ว เราสามารถแยกได้ว่าอารมณ์ใดมันเกิดขึ้นในชั่วขณะนั้น แล้วเราก็ไม่หลงไปเป็นมันในทุกชั่วขณะ ไม่ว่าอารมณ์แบบโกรธโมโหคิดลบ หรือว่าเสียใจเศร้าทุกอย่าง เราไม่เป็นมัน เรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้น มันขึ้นมาให้เราเห็นจากประสบการณ์ชีวิตของเราไม่ว่าเราเจออะไรมา เรื่องเลวร้ายแบบไหนมา มันจะหอบมาหมด มาแสดงกับเรา แม้แต่นั่งอยู่เฉยๆเงี้ย มันก็เอาเรื่องนี้มา โดยที่ไม่ต้องมีทริกเกอร์ก็ได้ มันดึงมาให้เรา ให้เรารู้สึกเศร้าไปกับมันอีกครั้ง พอเรามีสติ เราจะจับได้ รู้ทัน แล้วเราก็จะรู้แล้วว่า ฉันไม่ไปเป็นแกหรอก ฉันปัจจุบันนี้ฉันมีความสุขดี ไม่ว่าชีวิตฉันจะผ่านอะไรมาก็ตามแต่ แต่ปัจจุบันนี้ฉันมีความสุขดี ฉันไม่จำเป็นที่ต้องไปหลงอารมณ์เหล่านั้น นี่คือสติ